ซีรีส์เกษียณอายุได้เงินเท่าไหร่นะครับหัวข้อ topic วันนี้เงินเดือน 19,500 บาททำงานมา 25 ปีนะครับเกษียณอายุจะได้รับเงิน 256,436 บาทนะครับถามว่าใครได้บ้างนะครับแล้วนะเงินตัวนี้นะครับได้อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบกันครับอันนี้มีกฎหมายรองรับอยู่นะเพราะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับควรรู้ไว้เลยว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุและการจ่ายค่าชดเชยซึ่งมีดังต่อไปนี้ 1. ในกรณีกำหนดการเกษียณนะครับอายุก่อนครบ 60 ปีถือว่าการเกษียณอายุเป็นไปตามข้อสัญญาจ้างนะเพราะบางบริษัทนะครับให้เกษียณได้ 55 ก็สามารถทำตามข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเลยนะครับทำได้เลย 55 คุณก็ยื่นขอเกษียณได้นะครับแล้วก็ได้รับเงินชดเชยนะ 2. ในกรณีกำหนดการเกษียณอายุเกินกว่า 60 ปีบริบูรณ์นะครับหรือไม่ได้มีการกำหนดไว้ลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณอายุได้เมื่ออายุครบ 60 ปีขึ้นไปและให้มีผลเมื่อครบ 30 วันหลังจากการแสดงเจตนายื่นขอเกษียณคือถ้าในสัญญาจ้างไม่มีระบุนะครับว่าเกษียณอายุกี่ปีนะครับตามกฎหมายก็ให้ 60 ปีขึ้นไปก็ถือว่าเป็นการเกษียณแล้วนะครับก็สามารถที่จะขอยื่นเกษียณได้ถ้าเกิดไม่จ่ายนะครับผิดกฎหมายนะเพราะนั้นนายจ้างเขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชยในกรณีเกษียณอายุงานนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดวิธีการคำนวณกันเรามาดูระยะเวลาการทำงานและการได้รับเงินชดเชยบ้างว่าได้กี่วันนะครับครบ 120 วันแต่ทำงานไม่ครบ 1 ปีได้รับเงินชดเชย 30 วัน ครบ 1 ปีแต่ไม่ครบ 3 ปีนะครับได้รับเงินชดเชย 90 วันครบ 3 ปีแต่ไม่ครบ 6 ปีได้รับเงินชดเชย 180 วันครบ 6 ปีแต่ไม่ครบ 10 ปีได้รับเงินชดเชย 240 วันครบ 10 ปีแต่ไม่ครบ 20 ปีได้รับเงินชดเชย 300 วัน ครบ 20 ปีขึ้นไปนะครับได้รับเงินชดเชย 400 วันเลยทีเดียว เงินเดือน 19,500 บาททำงานมา 25 ปีนะครับ 25 ปีวิธีการคำนวณนะเอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะครับคูณ 12 หาร 365 วันเพื่อแปลงมาเป็นรายวันเท่ากับนะครับ 19,500 นะครับคูณ 12 หาร 365 วันเท่ากับตกวันละ641 บาท9 สตางค์นะครับ คราวนี้เงินชดเชยก็ ทำงานมา 25 ปีได้ 400 วันนะครับตามเกณฑ์เลยทำงานครบ 20 ปีขึ้นไปได้ 400 วัน641 บาท 9 สตางค์คูณ 400 ก็เท่ากับ 256,436 บาทรับไปเลยนะครับเน้นๆนะ เมื่อเราเกษียณนะครับมันจะมีเงิน ที่เราสามารถจะได้รับได้นะครับดังต่อไปนี้ 1 เงินเกษียณอายุนะครับจากที่ทำงานสมมุติเรา ทำงานจนถึงวันที่เขาให้เกษียณเลยนะครับเราก็ได้รับไปเลยเงินชดเชยก้อนนี้นะ 2 เงินประกันสังคมนะครับเงินกรณีชราภาพจากประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จบำนาญไปขึ้นอยู่กับอีกทีว่าคุณส่งเงินสมทบมากี่เดือนแล้วถ้าคุณส่งเงินสมทบมาครบ180เดือนได้รับบำนาญส่งไม่ครบ180เดือนได้รับบำเหน็จชราภาพบำเหน็จก็คือเงินก้อนบำนาญคือเงินต่อเดือน ทุกเท่ากันทุกเดือนไปเรื่อยๆจนตลอดชีวิตแล้วอีกเงินก้อนหนึ่งนะครับ ที่จะได้รับนะครับถ้าคุณอายุ60คือเงินเกษียณ เงินผู้สูงอายุนะครับตอนอายุ60ยื่นรับได้เลย อีกก้อนหนึ่งถ้า บริษัทคุณนะครับหรือโรงงานคุณ มีเงินสำรองเลี้ยงชีพให้นะครับคุณก็สามารถไปยื่นขอสำรองเลี้ยงชีพได้อีกก้อนหนึ่งนะเงินสำรองเลี้ยงชีพคืออะไรนะครับ Provident Fund คือเงินที่นายจ้างจะหักนะครับหัก คุณทุกๆเดือน แล้วเขาจะสมทบอีกเท่าหนึ่งอย่างเช่นหักเดือนละพัน ส่วนใหญ่จะหักเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะหักไป1,000ใช่ไหมนายจ้างจะสมทบอีก1,000แล้วพอ เข้าเงื่อนไขนะครับอย่างเช่นทำงานมาครบ5ปีหรือ10ปีนะแล้วเมื่อใดขึ้นที่คุณออกคุณก็สามารถจะไปยื่นขอเงิน Provident Fund เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี้ยนะครับได้นะ ซึ่งมันจะได้เป็นเงินก้อน มาเห็นไหมเงินก้อนมีหลายส่วนเลยเพราะนั้นอย่าลืมนะครับสิทธิ์ของเราไปรับซะ ก่อนจากกันนะครับเรามาดูเมนูต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th นะครับใส่ username password ของคุณนะครับระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับเป็นหน้าเมนูต่างๆซึ่งสามารถที่จะดูนะครับเงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติการใช้สิทธิประโยชน์การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพบำเหน็จบำนาญนะครับแจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆได้ผ่านหน้านี้หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา39นะครับเรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับบริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับโดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด12รายการของคุณนะครับหรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆจากกองทุนประกันสังคมเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะ เข้ามาดูในนี้นะครับแล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทนมีเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรทุพพลภาพก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับทันตกรรมเงินทดแทนการขาดรายได้ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับแนบไฟล์นะครับเพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทนสามารถดูประวัติได้นะครับในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี 65 นะครับมันก็จะมีประวัติอยู่หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ900 บาทก็มีประวัติอยู่เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 3339 ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับซึ่งคำนวณยังไงนั้นผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ